มาแล้วค่ะกับการเดินสายโปรโมท LALISA First Single Album ในรายการที่เกาหลีใต้นะคะ แน่นอนว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการออกรายการเดี่ยวเพื่อที่จะโปรโมทโซโล่ผลงานเพลงของตัวเองครั้งแรกของน้อง LISA เลย ซึ่งก่อนหน้าถ้าใครยังจำกันได้เนี่ยก็คือมันมีข่าวลือหลุดออกมานะคะ ช่วงเดือนสิงหาคมจำได้ไหมที่บอกว่าจะมีหนึ่งในสมาชิกวง Blackpink ไปร่วมรายการ Out Now Unlimited ซึ่งถ้าแอดเข้าใจไม่ผิดก็คือเป็นรายการนี้นี่แหละค่ะ ที่มี MC สุดหล่อขวัญใจสาวๆ อย่างโอปป้า Na In Woo เป็นพิธีกรในรายการนี้ด้วยแหมเมื่อวานหรือเมื่อวันซืนน่ะแอดเพิ่งพูดไปเองนะคะ ว่ารอ YG เขาประกาศกันในสายโปรโมทผลงานแรกในรายการเกาหลีของน้องอยู่นะ วันนี้ก็มาจริงด้วยค่ะ แอบตื่นเต้นดีใจอย่างบอกไม่ถูกนะคะ ที่จะได้รับชมน้องโปรโมทผลงานเพลงแบบคนเดียวเดี่ยวๆ โดยที่ไม่มีพี่ๆก็เป็นว่าอยากให้ทุกคนรอดูกันนะคะ โดยกำหนดออกอากาศเนี่ยคือวันที่ 14 กันยายน เวลาประมาณ 6 โมงเย็นตามเวลาประเทศไทยค่ะ ก็คือหลังปล่อย MV 4 วันนะคะทุกคนนี่น่าจะเป็นรายการแรกใช่ไหมที่น้องไปเดินสายโปรโมทถูกต้องไหมคือถ้าแอดเข้าใจไม่ผิดอะหรือว่ามันมีรายการอื่นก่อนหน้านี้แล้วแอดตกข่าวไป ก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปนี้ได้นะคะ ต่อเป็นว่าปักหมุดไว้เลยค่ะ ตรงกับวันอังคารรีบกลับบ้านมาดูน้องกันได้เลย แล้วก็ในวันนั้นเนี่ยถ้ามันมีลิงก์รับชมแบบสดๆ เดี๋ยวแอดมินก็จะเอามาบอกทุกคนอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเราจะสามารถรับชมกันได้ทางไหนบ้าง ส่วนรายการนี้เท่าที่ดูก็คือน้องจะได้โชว์ performance ของเพลง LALISA อย่างเต็มที่อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยรอกรี๊ดกันได้เลยนะคะ เพราะว่าเดือนนี้คือเดือนของ LALISA จริงๆ ตอนนี้อยากเห็นชุดคอนเซปต์ costume อะไรต่างๆ ของเพลง LALISA แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดรับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแอดเอามาบอกไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ